สวัสดีค่ะ FC ช่องป้าเล็ก Channel เจอกันวันนี้วันศุกร์ที่ 27 มกราคม พศ 2566 นะคะ หยิบโพสต์จากกาจบัณฑิตจำปาศิลป์มาฝากแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ชลบุรี วัดคลองมือไซ แจ๋วเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะครับ เดินทางกลับบ้านกันโดยสวัสดิภาพนะครับ พบกันวันเสาร์ที่ลพบุรีครับ ก็เป็นโพสต์จากน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับชาวจังหวัดลพบุรีนะคะอำเภอชัยบาดาล อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องไรอัลกันเยอะๆนะคะ งานร้องเพลงที่ตำบลห้วยหินอำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีค่ะ โพสต์ต่อมาของน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ มิตรภาพไม่เคยเปลี่ยนแปลง อยู่ที่ไหนทำอะไร ขอให้มีความสุข #ไรอัลกาจบัณฑิต และนี่ก็เป็นภาพจากงานคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้นะคะ ที่จังหวัดชลบุรี เหมือนภาพซ้ำไหมคะ ทุกๆงานนะคะ น้องไรอัลไปเล่นที่ไหน ไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหน ก็จะมีแม่ๆนะคะ มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆ หนาแน่นทุกงาน เป็นภาพแห่งความสุขความอบอุ่นและความประทับใจที่เกิดขึ้นกับน้องไรอัลทุกๆจังหวัด ก็น้องน่ารักมากๆนะคะ ถ้าใครได้พบได้เจอได้สัมผัสน้องตัวจริงๆ จะรู้ว่าน้องน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต และกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และขอขอบคุณภาพจากไลฟ์สดน้าปลา นิพาประดิษฐ์ขำไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ FC แฟนคลับท่านใดอยากชมบรรยากาศ อบอุ่นน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปที่ Facebook น้าปลานิพาประดิษฐ์ขำได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ